มะละกอค่ะลูกหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะเขาให้ฟรีเนาะ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน สบายดีไหมเนาะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย ไปซื้อของนะคะวันนี้มีตลาดนัดเนาะตลาดนัดในเมืองเนาะไปซื้อของนะคะไม่ได้ไปซื้อตั้งนานมากๆเลย ตั้งแต่น็อกดาวน์เนาะไม่กล้าออกจากบ้านเนาะ ได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะ เดินไม่ไหวได้หัวไชเท้าด้วยเหี่ยวๆเนี่ย เหี่ยวๆเอามาทำแกงส้มอันนี้ก็เป็นแบบ เหมือนอะไรนะ เหมือนลูกฟักทองเล็กเนาะมาทำแกงส้มเนาะ นี่ค่ะ ผักสลัด เอามากินกับไอ้นี่ ไส้อั่วเนาะไส้อั่วที่ทำไว้เนาะนี่ค่ะ สดๆเลยค่ะ แล้วก็มีโอ้ ผักชีค่ะหอมมากๆเลยผักชีต้นใหญ่ๆนะคะ มะเขือเทศเนาะ นี่ หอมค่ะ หอมมากเลยเปิดออกมาหอมเอามาใส่ส้มตำเนาะ หรือว่าจะทำแกงขนมจีนน้ำเงี้ยวดี มะละกอค่ะลูกหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะเขาให้ฟรีเนาะเขาบอกว่ามันเหลือลูกเดียวพอดีเป็นลูกค้าประจำร้านนี้เนาะนี่ยังสดอยู่เลยได้มาฟรีเดี๋ยวจะตำส้มตำค่ะ ส้มเขียวหวาน ขายเป็นกิโลเนาะ สดๆค่ะ มะนาวลูกเบลเลอร์เลยมะนาวลูกใหญ่มาก อันนี้เป็นผักอันนี้เนาะ เหมือนคะน้าฝรั่งเนาะอันนี้เขาเรียกเคลเนาะคะน้าค่ะ ได้ตะไคร้มาสี่มัดนี่ อาจจะเอาปลูกด้วยเอามาแช่น้ำให้เขาออกรากเนาะ แล้วก็หัวบีทรูท นี่ค่ะบีทรูทนะคะมีประโยชน์เนาะเอามาต้มกินหวานๆอร่อยนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะทำเมนูอะไรเนาะ ได้ฟักทองลูกสวยๆแบบนี้ทำ ฟักทองไอ้นี่ดีไหมเนาะสังขยาเนี่ย ฟักทองสังขยาเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะลูกมันสวยดี ส้มอีกลูกหนึ่ง หอมแดงค่ะหอมแดง หอมแดงลูกสวยๆเลย ลูกใหญ่ๆเลย เนี่ยค่ะ เอามาเก็บไว้เนาะ เยอะๆ ไปทีนึงค่าแท็กซี่เอาให้คุ้ม อันนี้มะเขือม่วงค่ะเอามาใส่แกงเขียวหวานไก่ให้สามีเนาะนี่ สดๆเลยค่ะ ไปทีนึงหิ้วแบบฝรั่งตกใจเลย อันนี้ก็คือกระหล่ำดาวเนาะสามีชอบกินนะคะกระหล่ำดาวเนาะอาจจะเอามาผัด เขาชอบกระหล่ำดาวผัดมากๆเลยเขาบอกอร่อย ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ส่วนสะโพก ส่วนน่องไก่เนาะแต่ว่าเขาเอากระดูกออกเรียบร้อยเอาหนังออก ส่วนนี้มันจะอร่อยกว่าส่วนที่ หน้าอกไก่เนาะจะทำแกงเขียวหวานไก่ให้สามีค่ะ อันนี้เป็นแบบร้าน ขายเนื้อโดยตรงเนาะมันจะสดนะคะแต่ว่าราคาจะแพงกว่าตามห้างก็ได้มะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปเนาะเพราะว่า ไม่มีมะขามเปียกเนาะก็เลยแบบได้สำเร็จรูปก็เอามาแทนกันได้ก่อนเนาะใส่แกงส้มค่ะ ถั่วค่ะถั่วแขกเอามาตำเนาะหรือว่าเอามา ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเนี่ยลูกสวยๆมากๆเลยค่ะ ปอนด์49เองร้านนี้ถูกค่ะ ต้นหอมสดๆค่ะ สดสดสดนี่ สดๆจริงๆเลย market เนี่ย ได้ แตงตอนแรกนะอยากกินส้มตำเนาะ คิดว่ามะละกอมันแพงคงไม่ได้กิน ได้แตงมา2 ลูกค่ะลูกใหญ่มากๆเลยแตงนี่เอาไว้ตำเนาะหรือว่า จะเอามาเป็นแบบ ผัดใส่ไข่ก็อร่อยได้หลายเมนูเลย แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมอันนี้4 ลูกก็ประมาณ40 บาทเนาะปอนด์หนึ่งค่ะ เนี่ย 99p ปอนด์หนึ่งเนาะ ตีสปอนด์หนึ่งประมาณเนี่ย40 บาทไทยเรานะคะซื้อมา3 แพ็คเนาะจะมาทำกระเทียมเจียวไว้ กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็มะนาวนะคะ จับดูนิ่มๆนะคะเนี่ยเวลาเลือกมะนาวเนาะถ้าเกิดน้ำเยอะต้องนิ่มๆถ้าเกิดลูกแข็งๆนี่อย่าไปเอานะมันจะไม่มีน้ำเนาะ เนี่ยได้มานี่นะคะ3 ลูก1 ปอนด์3 ลูก40 บาทเนาะคิดเป็นเงินไทยเนาะร้านนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะนี่มะนาวนะคะ ได้มาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นหมู สันคอหมูนะคะเนี่ย จะมาทำก๋วยเตี๋ยวดีไหมเนาะเนี่ย มีกระดูกด้วยที่ติดกระดูกค่ะเนี่ยสันคอหมู ติดกระดูกด้วยเนี่ยแดงๆเลยค่ะสดๆนะคะร้านขายหมูร้านนี้เนาะซื้อประจำนะคะเดี๋ยวจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอาจจะเอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นเนาะ นี่ราคาได้ของเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ไปตลาดมา นั่งแท็กซี่มานะคะก็มาโชว์นะคะ ทุกคนแค่นี้แหละค่ะว่าวันนี้ทำอะไรมั่งเนาะน็อกดาวน์เนาะไปไหนไม่ได้เนาะก็เลยแบบวันนี้ตื่นเช้า ตื่นสายทุกวันเลยก็เลยแบบตื่นเช้าเดินไปใน town มานะคะ ประมาณ2ไมล์เนาะแต่ว่าขากลับกลับไม่ไหวนะเพราะของหิ้วหนักหนักหนักมากๆเลยค่ะ ฟักทองลูกนี้ก็หนักแล้วอ่ะ ก็เลยนั่งแท็กซี่กลับมาเนาะค่ะ ก็มาโชว์ทุกคนแค่นี้นะคะ ว่าไปได้อะไรมามั่งเนาะขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะร่ำรวยค่ะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะยายโกม ถูกรางวัลที่1แล้วจะไปฝรั่งเศสนะคะยายโกมสิไปย่ามยายโกมด้วยจ้าค่ะแม่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะยายโกมเนาะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบายจ้า